ต้องบอกว่าความตั้งใจของเฟดนะคะที่จะดูแลในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐให้กลับเข้าสู่เป้าหมายที่ 2% นะคะแน่นอนอาจจะใช้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยมีการปรับขึ้นด้วยเพื่อที่จะมาควบคุมในส่วนนี้กันด้วยนะคะเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นหรือว่าดอกเบี้ยที่มีการปรับเพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะจะส่งผลต่อภาพรวมการเงินรวมไปถึงตลาดไทยอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณวชิรวัฒน์บานชื่นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจาก
ค่ะ
Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเราจะเห็นได้นะคะถึงการส่งสัญญาณของเฟดออกมาอย่างต่อเนื่องเลยว่าจะสู้กับเงินเฟ้ออย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะดังนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยทางด้านของ SCB เองเรามีการประเมินยังไงบ้างคะเกี่ยวกับทิศทางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับ EIC เราเองก็คิดว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่เร็วและแรงอยู่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาส 3 ปีนี้นะครับ คือด้วยความที่แรงกดดันเงินเฟ้อจะยังมีอยู่ เราก็คิดว่าในการประชุมรอบหน้าเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.75% หรือ 75 basis point นะครับ แล้วก็ในเดือนกันยาก็อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยที่ 50 basis point แต่พอในช่วงปลายปีไตรมาสที่ 4 เนี่ยด้วยความที่แรงกดดันเงินเฟ้อจะทยอยลดลงเนี่ยเราคิดว่าเขาก็จะขึ้นในอัตราที่น้อยลงนะครับ ก็จะขึ้นแค่ 25 basis point ต่อครั้งนะครับ ทั้งนี้เหตุผลที่เราประเมินอย่างนี้นะครับ ก็ในเชิงรายละเอียดนี่ก็คือแน่นอนว่าเรื่องของแรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เฟดเขาให้ความสำคัญใช่ไหมครับ คือจากการประชุมครั้งล่าสุด statement ที่ออกมาเขาบอกเลยว่าเขากังวลมากเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อที่มันยังไม่ peak นะครับ ตัวเลขเดือนล่าสุดอยู่ที่ 8.6% เนี่ยมันสูงกว่าที่ตัวเฟดเองก็คาดการไว้ แล้วก็นักวิเคราะห์หลาย ๆ เจ้าเนี่ยก็ตอนแรกก็คิดว่าเงินเฟ้อจะ peak ไปแล้ว แต่ปรากฏว่ามันไม่ peak มันยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ตัวเลขเงินเฟ้อคาดการณ์เนี่ยก็ยังสูงขึ้นอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เฟดกลัวมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าประชาชนนะครับมองว่าเงินเฟ้อจะสูงขึ้น เขาก็จะปรับตัวราคาสินค้าและบริการใช่ไหมรวมถึงพวก ลูกจ้างเนี่ยก็อาจจะไปขอให้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็จะยิ่งเป็น feedback loop นะครับทำให้แรงกดดันเงินเฟ้อยิ่งสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เรา EIC เราเองเนี่ยเราก็มองว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับแล้วก็คาดการณ์เงินเฟ้อในช่วง 1-2 เดือนต่อจากนี้เนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ มันก็เลยทำให้ในไตรมาสที่
ค่ะ
3 เนี่ยเฟดน่าจะยังคงต้องใช้ยาแรงนะครับเรียกว่าใช้ยาแรงก็คือขึ้นอีกถึงขั้น 75 basis point เลยนะครับ แต่พอไปปลายปีนะครับช่วงกันยา กับธันวาเนี่ยเราคิดว่าเงินเฟ้อจะผ่านจุด peak ไปแล้วนะครับมันจะทยอยลดลงมา ก็จะทำให้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่น้อยลงได้นะครับ นอกจากเรื่องของเงินเฟ้อขอแตะอีกนิดนึงก็คือเรื่องของอุปสงค์ในประเทศของสหรัฐนะครับ คือเฟดเขาจะไม่ได้ดูแค่เงินเฟ้ออย่างเดียวนะเขาจะมองเรื่องของตลาดแรงงานด้วยนะครับแล้วก็เครื่องชี้เศรษฐกิจอื่นๆ
ค่ะ
ทีนี้ตลาดแรงงานเนี่ยถ้าเราไปดูตัวเลขการว่างงานของสหรัฐล่าสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 3.6% ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่กลับไปแตะระดับ pre covid หรือคือก่อนวิกฤตโควิด -19 แล้วนะซึ่งอันนี้มันก็เป็นการสะท้อนว่า เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันฟื้นตัวแข็งแกร่งมากนะครับตลาดแรงงานฟื้นตัวละนะครับซึ่งมันแตกต่างจากการขึ้นดอกเบี้ยในไซเคิลรอบก่อนๆด้วยซ้ำอย่างเช่นในปี 2004 หรือ 2015 เนี่ยตอนนั้นอัตราการว่างงานของสหรัฐอยู่ประมาณ 4-5% นะครับซึ่งตอนนั้นเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว 25 basis point แต่ตอนนี้มันอยู่แค่ 3% เท่านั้น 3.6% นะครับมันก็เลยทำให้เฟดเขาเชื่อแหละว่าด้วยแรงกดดันเงินเฟ้อที่มันมาสูงขนาดนี้ในขณะที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งตลาดแรงงานเขาฟื้นตัวละก็เลยทำให้เขาประเมินว่า เศรษฐกิจสหรัฐน่าจะรองรับกับการขึ้นดอกเบี้ยที่แรงกว่าไซเคิลรอบก่อนๆได้นะครับเราก็เลยมองว่า เครื่องชี้ตรงนี้มันก็บ่งชี้ว่าเฟดน่าจะขึ้นใช้ยาแรงต่อเนื่องครับ
ค่ะยาแรงที่มีการใช้กันอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะมันจะส่งผลต่อภาพรวมของตลาดการเงินโลกยังไงกันบ้างคะมันจะยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากยิ่งขึ้นด้วยไหมคะ
ครับหลักๆเนี่ยคือถ้าเวลาที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย EIC เราก็ประเมินนะว่าการส่งผ่านเนี่ยก็จะมีอยู่3ช่องทางด้วยกันนะครับที่จะทำให้ภาวะการเงินโลกตึงตัวขึ้นช่องทางแรกก็แน่นอนจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหรือที่เรียกว่า yield curve นะครับคือในเวลาที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้ yield curve เนี่ยปรับสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งถ้าเราไปดู correlation ของตัว US Treasury 10 ปีก็คือไอ้ตัว yield curve ของสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับเพราะเราจะเห็นว่า correlation ของตัวนี้เทียบกับ yield curve ของกลุ่มประเทศอื่นๆโดยเฉพาะใน EM เนี่ยมันจะ correlation ค่อนข้างสูงนะครับยกตัวอย่างเช่นของไทยเนี่ยมี correlation กับ US Treasury 10 ปีถึง 80% นะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย yield curve ปรับขึ้นมันก็จะทำให้ yield ของ EM เนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยซึ่งนัยยะก็คือว่ามันจะทำให้ต้นทุนการระดมทุนของภาคธุรกิจเนี่ยปรับสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจที่อย่างเช่น บาง sector พวกท่องเที่ยวอย่างเงี้ยที่อาจจะรายได้อาจจะยังไม่ได้ฟื้นมากนักนะครับก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าในเวลาที่ yield curve ปรับสูงขึ้นแล้วเขาต้อง roll over มีการ ต่ออายุการชำระหนี้เนี่ยมันก็จะเป็นความเสี่ยงเพราะต้นทุนการระดมทุนมันสูงขึ้นมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของ
ค่ะ
default risk ด้วยนะครับอันนี้เป็นช่องทางแรกช่องทางที่2เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเงินทุนเคลื่อนย้ายกับค่าเงินนะครับเพราะว่าในเวลาที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย ตัว capital flow เนี่ยมันก็จะไหลออกจาก EM นะครับกลับเข้าสู่สหรัฐนะครับรวมถึงกลับเข้าสู่ประเทศเศรษฐกิจหลักที่เขาอาจจะขึ้นดอกเบี้ยตามนะฮะผลก็คือว่าค่าเงินของกลุ่มประเทศ EM รวมถึงไทยบาทเราด้วยนะครับก็ปรับอ่อนค่านะครับ ซึ่งไอ้ตัวค่าเงินบาทของเราที่อ่อนค่าเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเงินบาทเงินภูมิภาคเนี่ยอ่อนค่ากันหมดนะครับไม่ได้เป็นแค่บาทอย่างเดียวเหตุผลก็เพราะตัวดอลลาร์มันแข็งค่ามากนะครับซึ่งก็อันนี้มันก็จะเป็นตัวกดดันแบงก์ชาติของประเทศในภูมิภาคเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่ค่าเงินอ่อนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้แรงกดดันเงินเฟ้อยิ่งสูงขึ้นนะครับเพราะว่าราคาสินค้านำเข้ามันยิ่งแพงนะครับมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบางประเทศถึงต้องขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับช่องทางที่3สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสภาพคล่องในระบบการเงินโลกนะครับเพราะว่าเวลาที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย เขาไม่ได้แค่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างเดียวเขาไปลดขนาดงบดุลของเขาด้วยหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า quantitative tightening นะครับก็คือ QT เพราะฉะนั้นสภาพคล่องในระบบการเงินโลกมันน้อยลงนะครับก็จะทำส่งผลต่อพวกสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ risky asset ทั้งหลายพวกตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะใน EM เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะปรับลดลงอีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักๆ3ช่องทางนี้นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเรามองกลับเข้ามานะคะถ้าหากมองจากทิศทางของภายนอกส่งเข้ามากับภายในเนี่ยนะคะในประเทศไทยเราจะได้รับผลกระทบในเชิงบวกกับเชิงลบยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าพูดไปถึงถ้าดูเสถียรภาพด้านต่างประเทศของไทยนะครับเราต้องเรียนว่าเสถียรภาพเราค่อนข้างแข็งแกร่งนะก่อนหน้านี้เราแข็งแกร่งเลยคือเรามีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศค่อนข้างสูงนะครับมีหนี้ต่างประเทศค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ Public Debt เราก็อาจจะดูเหมือนสูงขึ้นมาจากอดีตแต่ว่าก็ยังน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นภูมิภาคนะครับอาจจะมีเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยที่พอเกิดวิกฤตโควิด -19 ปุ๊บก็เลยทำให้เราขาดดุลนะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามองโดยรวมเนี่ย เสถียรภาพเรายังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้เราอาจจะ ประเทศไทยอาจจะยังรับมือในจุดนี้ได้นะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลแล้วตอนนี้เป็นตลาดพูดกันเยอะก็คือเรื่องการอ่อนค่าของเงินบาทใช่ไหมครับซึ่งเราก็มองนะครับว่าการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโดยเฉพาะในไตรมาส 3ที่เราบอกว่าเฟดจะใช้ยาแรงจะขึ้นดอกเบี้ยแรงในช่วงไตรมาส 3ใช่ไหมครับก็เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าในช่วงเดือน2เดือนนี้เนี่ยเงินบาทก็จะยังคงเผชิญแรงกดดันด้านอ่อนค่าอยู่นะครับหลักๆก็คือนอกจากเรื่องของเฟดแล้วเนี่ยก็ดุลบัญชีเดินสะพัดเราก็ยังขาดดุลนะครับเงินเฟ้อเราก็ยังมีแนวโน้มจะอยู่ในระดับสูงในช่วงไตรมาส 3เราก็เลยมองว่าบาทเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 35 35.5 ได้แล้วก็มี upside risk มากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าในระยะต่อไปนะครับด้วยความที่ไตรมาส 4แรงกดดันเงินเฟ้อในสหรัฐจะลดลงเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจไทยก็ฟื้นนะครับบวกกับนักท่องเที่ยวจะกลับมา current account เราก็มองว่าจะกลับมาเกินดุลได้นะครับเราเลยหวังนะครับเรามองว่า
ค่ะ
ค่าเงินบาทในช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มกลับมาแข็งค่าขึ้นได้เล็กน้อยนะครับกรอบที่เราให้ไว้ก็ประมาณ 34 34.5 35 ประมาณนี้ครับก็น่าจะอันนี้ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับแถมนิดนึงก็คือเรื่องของ policy rate ก็คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยนะครับคือด้วยความที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนก็มองเราจะเห็นเลยว่าธนาคารกลางหลายๆประเทศต้องปรับดอกเบี้ยขึ้นตามเฟดใช่ไหมครับซึ่ง EIC เราก็มองว่ามีโอกาสสูงมากครับที่แบงก์ชาติจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของขึ้นตามเฟดซะทีเดียวคือเราก็ต้องบอกว่า มันมาจากปัจจัยภายในประเทศของเราด้วยนะครับคือ EIC เรามองว่าในไตรมาสที่3เนี่ยแบงก์ชาติน่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับอย่างเร็วที่สุดก็คือการประชุมรอบหน้าเลยคือในเดือนสิงหาคมนะครับน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% นะครับเหตุผลหลักๆก็คือเรามองว่าในช่วงไตรมาส3เนี่ยเงินเฟ้อเราจะยังพีคอาจจะไปพีคตรงนั้นนะครับแล้วก็บวกกับเรื่องของเศรษฐกิจเราก็มีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเนี่ยมันก็จะมีอานิสงส์ต่อค่าเงินด้วยเพราะว่า ก่อนหน้านี้ค่าเงินอ่อนขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะดีเพราะมันช่วยเรื่อง export ใช่ไหมฮะจะทำให้การส่งออกเราขยายตัวได้ดีแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยแรงกดดันเงินเฟ้อมันสูงมากการที่ ค่าเงินบาทอ่อนค่าเร็วนะครับแล้วก็อ่อนค่าต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเป็นเพิ่มแรงกดดันเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อด้วยเพราะมันจะทำให้สินค้านำเข้าของเรายิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้แบงก์ชาติก็คอยดูแลอยู่การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะช่วยลดแรงกดดันตรงนี้ด้วยเหมือนกันเราก็เลยมองว่าแบงก์ชาติจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับในไตรมาส 3แต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไปเราไม่ได้คิดว่าเขาจะขึ้นติดๆกันหรือขึ้นแบบ50 basis point เรายังไม่ได้มองขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยก็ยังมีความเสี่ยง downside risk อยู่พอสมควรครับคือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบร้อนแรงขนาดนั้นนะครับ GDP เราก็มองอยู่ที่ปีนี้อยู่ที่ 2.9 เราก็เลยคิดว่าแบงก์ชาติน่าจะขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ
ค่ะ
ค่ะ เห็นภาพชัดเลยนะคะสำหรับการมองแล้วก็ประเมินกลับเข้ามาในทิศทางอัตราดอกเบี้ยของบ้านเรานะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าทำให้เราเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทั้งภาพในเรื่องของการเงินโลกรวมมาถึงการเงินในตลาดบ้านเรากันด้วยค่ะ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาหาโอกาสการลงทุนกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร